สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งานตัว ChatGPT Plus ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายท่านอาจจะสังเกตเห็นตัวนี้นะครับ ว่าตัว ChatGPT เนี่ยเริ่มมีตัวฟีเจอร์ต่างๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะต้องเป็นตัว Plugin เนี่ยตอนนี้เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ของผมในวันนี้ก็คือตัว Browse with ตัว Bing นะครับ อันนี้เป็นเบต้ามาดูว่าตัวนี้นะครับคืออะไร นะฮะมันก็คือการที่ตัว ChatGPT สามารถไปหาคำตอบเอาข้อมูลอันล่าสุดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นณวันที่ผมอัดเนี่ยตอนนี้เป็นเดือนตุลาปี 2023 เนี่ยอย่างที่เราทราบกัน ChatGPT ถูก train มาด้วยข้อมูลล่าสุดคือปี 2021 งั้นถ้าเราต้องการข้อมูลอันใหม่ๆเนี่ยมันจะทำไม่ได้ เมื่อก่อนเราจะต้องไปติดตั้งตัว plugin อะไรนะครับ มาคราวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ละ โดยที่ว่าเดี๋ยวผมลองถามมันเล่นๆนะครับ What is browse with Bing in ChatGPT Plus ให้มันอธิบายมาดูว่าตัวมันเองเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ความสามารถต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันนี้สังเกตนะครับพอผมถามอันนี้เนี่ยมันเข้าไปตัวเว็บนะครับ เพื่อค้นหาข้อมูล มันก็หาจากแหล่งต่างๆ แล้วมันก็มาสรุปนะครับ แล้วพอมันสรุปมันก็ให้แหล่งที่มาข้อมูลด้วยนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ตัวพวก footnote ต่างๆนะครับ ตัวเนี่ย1 2 พวกนี้เนี่ย แล้วก็ตัว functionality นะครับ ก็คือสามารถไปดึงข้อมูลจากเน็ต แล้วก็เอาตัว citation ต่างๆนะครับ ก็คือหลักๆมันก็ไปดึงเอาข้อมูลมาได้ แล้วก็มันจะเป็นการดึงแบบฉลาด อย่างเช่นคำถามบางคำถามมันจะไป consult ตัว Bing Search Engine บางตัวอาจจะไม่ต้องก็ได้ อย่างเช่นผมถามคำถามง่ายๆเลยนะครับ ช่วยสรุปเหรียญกีฬาเอเชียนเกมปี 2023นะอย่างเช่นกีฬาเอเชียนเกมนี้เป็นข้อมูลปี 2023 เนี่ยนะครับ ลองดูว่าทำได้ไหมเดี๋ยวรอดูคำตอบของมันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเป็น ChatGPT ธรรมดาเมื่อก่อนคำถามแบบนี้ทำไม่ได้นะ มันก็จะบอกว่ามันมีข้อมูลถึงปีแค่อย่างเช่น 2021 ทำนองนั้น นะอย่างเช่นอันนี้มันทำให้นะครับโหแล้วอันนี้ก็สรุปมาเป็นภาษาไทยฝั่งหนึ่งภาษาอังกฤษฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นะว่าประเทศจีนถัดมาญี่ปุ่นอะไรเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างของตัว browse นะครับ with ตัว Bing นะครับที่เป็นตัว ความสามารถใหม่ที่มีอยู่ในตัว ChatGPT Plus เพิ่มเข้ามาให้นะครับ หรือว่าผมถามคำถามขอใช้ตัว voice typing ละกัน ทำไมหนังเรื่อง Barbie ถึงประสบความสำเร็จอย่างมากในปี 2023 อันนี้มันจะเข้าสู่โหมดไป browse ข้อมูลบนเน็ตใช่ไหมครับเนี่ย มันก็รู้ Barbie Movie หากคราวนี้ลองมาดูหากเราถามคำถามแบบอื่นนะครับ ที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องไปเอาข้อมูลล่าสุดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเพื่อให้ตัว language model ของมันเนี่ย generate คำตอบขึ้นมาเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ขอใช้ voice typing เหมือนเดิม ช่วยแนะนำวิธีการในการหาความหลงใหลหรือ passion อย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นไหมครับ มันจะไม่มีสัญลักษณ์ที่โชว์ว่ากำลังไปคุยกับ Bing เนี่ยไม่มีมันก็เป็นการ generate ตัว text ของมันขึ้นมาให้เองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกเลยนะฮะเนี่ยอันนี้มันก็ลองดูนะครับว่ามันให้ข้อเสนอแนะอะไรมาบ้างนะครับสำรวจความสนใจและความถนัดนะอย่างแรกลองหลาย ๆ อย่าง จะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบหลงไหลในสิ่งไหนเนี่ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ผมขอ stop ไปแล้วกันสมมติผมถามอีกสักอย่างหนึ่ง สรุปข้อคิดที่ได้จากหนังเรื่องบาร์บี้ 3 ข้อ ผมเติมให้ชัดๆดีกว่านะครับว่าในปี 2023 จำนวน 3 ข้อ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคลิกตัวพวกนี้ดูนะครับ ตรงที่เป็น reference ของมันเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเป็นหนึ่งตรงนี้เล็กๆเนี่ยผมลองคลิกไปมันก็จะเปิดเว็บเบราว์เซอร์มานะครับ อันนี้มันก็จะอธิบายนะครับว่าเนี่ยข้อมูลหลักของมันก็เอามาจากเว็บนี้แล้วมันก็มาสรุปความให้นะครับ หรือว่าจะลองดูเบอร์2ในนี้ก็เป็น The Secret of the Barbie Movies Marketing Success นะครับนะครับ อันนี้คือข้อดีของการที่ตัว ChatGPT สามารถไปคุยกับตัว Bing ได้นั่นเองนะครับกล่าวโดยสรุปง่ายๆนะครับ ตอนที่เราสร้าง new chat ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมว่า default อันใหม่นะครับ แทนที่จะใช้เป็น default ปกติ เราก็สามารถ browse with ตัว Bing ได้ เพราะว่าตัว ChatGPT Plus เนี่ย มันจะรู้เองว่าคำถามแบบไหนที่จะต้องไป consult หรือว่า search ด้วยตัว Bing นะครับ แบบนี้ก็ลองเอาความสามารถนี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ